สวัสดีทุกคนคลิปนี้นะคะจะมาอัปเดตไอเทม LIMITED UGC ฟรีนะคะ โดยอันนี้เนี่ยจะเป็นหูฟังสีน้ำเงินค่ะ ซึ่งเขานะคะจะมีการแจกทั้งหมดเนี่ย 2,000 ชิ้นด้วยกันนะ ส่วนเวลาที่เขาจะแจกเนี่ย ถ้าเกิดว่าแปลงเป็นเวลาไทยแล้วนะคะ จะเป็นในช่วงดึกค่ะ ของวันที่ 11 มิถุนายนนะคะ จนถึงช่วงเช้ามืดค่ะ ของวันที่ 12 มิถุนายนนี้นะคะ โดยลิงก์ไอเทมเนี่ยเขานะคะจะโพสต์ใน Twitter ค่ะ ก่อนเวลาที่จะแจกจริงๆเนี่ยเพียงแค่ 1 นาทีเท่านั้นค่ะ เราแนะนำข่าวให้ทุกคนนะคะ ติดตาม Twitter ของเขานะ แล้วก็เปิดแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเรานะคะจะแปะลิงก์ Twitter ของเขาเนี่ยไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่มาใหม่ค่ะ เราไม่รู้นะคะว่าวิธีการรับเนี่ยทำยังไงนะทุกคนสามารถดูได้จากคลิปนี้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะจะเป็นวิธีการแก้ทางบอทค่ะในมือถือนะคะ ทุกคนเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเล่นในมือถือนี่ก็สามารถดูได้จากคลิปนี้ได้เลยนะ อีกเรื่องนะคะทุกคนวิธีการดูนะคะว่าของฟรี LIMITED UGC เนี่ยเขาแจกไปหมดแล้วหรือยังนะคะ สามารถดูจากคลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ทุกคนก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย